Good morning ค่ะ วันนี้พูดภาษาไทยได้ไหมแอดโป้หรือว่าเราต้องพูดกันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ Bonjour ปะ
โอ้ Bonjour ครับ Bonjour อ้าวสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
Bonjour เอ้ย จ้า
LisaWay นะครับ
ค่ะ
เช้านี้ครับมาอัปเดตอากาศสดใสกันที่ปารีสนะครับแม่
อุณหภูมิ 40 กว่า
ฮะ
อันนี้บ้านเรา
อันนี้เมืองไทยแล้วฮะไม่ใช่ปารีสนะครับแต่ว่านี่
เออ เออ
เช้านี้พาทุกคนไปที่ปารีสนะครับจะเห็นว่ามีสิ่งที่งดงามกว่าหอไอเฟลอยู่ด้านหน้านะครับจากรูปที่ขึ้นให้ดู
มองไปไม่ทะลุถึงหอไอเฟลเลยนะ
อื
เพราะว่าสาวสวยคนนี้สาวผมบอมคนนี้
ม
ผมบอมคืออะไร สาวผมบลอนด์คนนี้สวยมากๆ
<chuckles>
แล้วดูสิ ลูกสาวขายของแบบเนียนๆ ก็สร้อยข้อมือเป็นไม่ใช่ข้อมือ อันนี้เขาไว้มัดผม
เออยางมัดผมเอ้ยผ้ามัดผมที่เป็นยางยืดเนาะ
ของเซลีนเป็นผ้ามัดผมเซลีนนะคะ แล้วก็เอาแหวนบุลการีกับเซ็ตสร้อยสวยนะ
ใช่ครับอย่างที่เขาบอกว่าความงามเบื้องหน้าไอเฟลนะครับอันนี้ใช่หอไอเฟลใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหออื่นนะเสียเลยนะ <chuckles>
ไม่หออื่น ซึ่งต้องบอกว่าใส่เสื้อสีโปรดด้วยเป็นแบบเหลืองๆมะนาวอ่อนๆ ไม่แน่ใจว่าวันนี้หิ้วกระเป๋าเซลีนใบสีเหลืองตอสมาหรือเปล่านะ
อื
นะ
ก็
สวยจริงๆเมื่อคืนมีภาพนี้หลุดออกมา
ใช่ครับคือน้องน้องมาลงเอาไว้ถ้านับเป็นเวลาเนี่ยก็ราวๆประมาณเกือบๆจะเท่าไหร่ดีอะเดี๋ยวนับเวลาก่อนนะ
ก่อนนอน เป็นเวลาของไทยก็คือประมาณเกือบเที่ยงคืน
บวกลบก่อนถ้าไทยก็เกือบเที่ยงคืนก็5 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าๆนะครับเนาะ
แต่อันนี้ต้องเป็นเวลาฝรั่งเศสไงแอดบอยเตรียมไปเที่ยว
อาตรงกันข้ามกับเรานะครับนะ ก็มาลงรูปแบบนี้นะครับสดใสมากๆครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเข้ากับอากาศแล้วก็
อืม อุ้ย
นี่มีรูปชี้หอไอเฟลด้วยนะครับ
น่ารักคือเมื่อกี้ค่ะเห็นเสื้อนึกว่าเป็นแบบเสื้อตัวเดียวที่แท้เป็นชุดเดรสค่ะทุกคนน่ารักมากเลย
อืมเป็นแบบว่าทั้งชุดนะครับ
เป็นชุดเดรสยาวเก๋ๆอุ้ยน่ารักกะเป็นแบบออกอารมณ์จะเป็นไหมพรมนิดๆให้อากาศอุ่นๆให้ตัวอุ่นๆหน่อยนะคะ
ใช่ แล้วก็มีการออกมาเดินเล่นนะครับดูถ้วยชาม
เดี๋ยวนะลูกสาวเป็นแม่บ้านตั้งแต่สนามบินแล้วนะ
อา เครื่องปั้นดินเผานะครับ
ตอน เดี๋ยวดูเป็นนนทบุรี ตอนแรกเนี่ยลูกสาวอยู่สนามบินก็ซื้อแก้ว
อืม
ตอนนี้มาซื้อจานชาม
อาใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าเท่าไหร่คะลูกซื้อขนาดนี้
อืม
ส่วนร้านนี้น่าจะถูกใจนางมาก
อาหลังจากเสื้อเสื้อเอ๊ยไม่ใช่หลังจากถ้วยชามเครื่องโบราณเครื่องดินเผาของอลิสนะ
พวกเรานอนน้อยหรือเปล่ามัวแต่ตื่นเต้นอยู่เมื่อคืน
อา ก็เข้ามาสู่เรื่องของเสื้อผ้ากันบ้างนะครับก็จะเห็นว่ามีราวด้านหลังนะมีเสื้อผ้าเรียงรายอยู่เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ถ้ามองเฉียงขึ้นมาด้านบนนิดหนึ่งนะครับข้างๆหมวก
อืม
นั่นคือหมวกฮอกกี้ใช่ไหมครับ
ใช่นะใช่นะเออ
อาข้างๆนะครับจะเห็นว่าเฮ้ยนั่นคือเสื้ออะไรนะครับเป็นเสื้อวงอะไรทำไมคุ้นจัง
เฮ้ยลาลิซ่า
อื้อฮือ
คือหน้าน้องนี่คือปลื้มทะลุหน้ากากออกมาเลย เสื้อตัวนี้แขวนอยู่ที่ฝรั่งเศส
อืมคือ
เลิศมาก
รู้เลยว่าน้องนี่หลับตายิ้มกริ่มเลยนะครับ
ก็คือน้องก็คงไม่คิดว่า จะตั้งใจบังเอิญมาเจอเสื้อของตัวเองอย่างนี้นะ
อา ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่เท่มากนะครับเป็นเหมือนเสื้อวงเลยดีไซน์คือเท่มาก
อ่ะเดาซิว่าได้กลับบ้านไปหรือเปล่า
ซื้อกลับมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า
เผลอๆน่าจะมีตัวเดียวด้วยนะ
เออแต่ที่แน่ๆคือน้อง happy ที่ได้เจอแน่ๆนะครับนะ
หุยน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็นี่ออกมาข้างนอกก็เริ่มมีใส่เป็นแบบแจ็คเก็ตคลุมด้วยเท่ๆแบบนี้นะคะ
เห็นไหมครับชื่อเสียงของน้องเนี่ยโด่งดังขนาดไหนนะครับดูน้องมาเดินเล่นนะยังเจอเสื้อที่มีหน้าตัวเองเลยคิดดูทุกคน
คือพีคมากนะจุดนี้นะคะเรารู้เลยว่าน้องเนี่ยประทับใจมากจริงๆแล้วก็เชื่อว่าทริปนี้เนี่ยจะมีกำลังในการทำงานมากๆเลย
อืม แล้วดูจุดที่วางขายนะครับคือแขวนเอาไว้ด้านบนแบบนี้นี่คือสะดุดสายตาทุกคนที่เดินเข้าร้านมาเลยนะ เรียกได้ว่าเขาก็ฉลาดทำนะช็อปเนี่ยคือเป็นชาวฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช
แล้วก็กะว่าแบบใครเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นแฟนคลับลิซ่าเนี่ยโดนแน่ๆแขวนไว้หน้าร้านเลยนะครับ
่ ค่ะเป็นทำเลทองเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ซึ่ง
แฟนๆก็อู้หูอาฮากันเต็มไปหมดเลยนะคะความฮอตนี้นะ
ผู้คนเนี่ยเข้ามาตื่นเต้นกับเสื้อตัวนี้กันเยอะมากเลยนะในไอจี
โอ้ my god กันเต็มไปหมดแล้วก็ว้าวนะคะเพราะว่าแบบมันเป็นความบังเอิญจริงๆแต่จะว่าบังเอิญก็ไม่ได้เพราะว่าชื่อเสียงของน้องเนี่ย
อืม
คือตอนนี้ก็คืออินเตอร์มากๆนะคะโอ้โหดีใจแทนน้องมากนะ
โอ้แต่ว่า ไอ้ตรงนี้ไม่เท่าไรครับคิดว่าเจ้าของร้านเนี่ยคงเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะที่
ที่น้องมาเฮ
เสื้อแขวนไว้แบบนี้แล้วตัวเจ้าของหน้าตาในเสื้อเนี่ยมาปรากฏตัวจริงอยู่ในร้านนะครับก็คง
้ย มีความช็อกนะ
เป็น moment ที่สุดยอดนะต้องรอดูใน Twitter นะไม่รู้ว่าถ้าเจ้าของร้านเขามาทวีตเนี่ยก็คงแบบว่าเป็นกระแสใหญ่โตแน่ๆเลย
ค่ะ อ่ะแล้วก่อนจะไปแอดโปสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า
อะไรเอ่ย
ตอนน้องมาน้องสะพายเซลีนใบหนึ่งนะจ๊ะ
อื
และตอนนี้ใช่อีกใบหนึ่งไหม
ม สลับเป็นอีกใบหรือเปล่า
ใช่ปะเพราะว่าอันนี้สายยาวหรือว่าเป็นใบเดิมแต่เพิ่มสายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่เป็น ไม่แน่ใจนะครับ
ดูคนละรุ่นเหมือนกันนะ
หรือว่าจะเป็นตัวที่สายเปลี่ยนได้เหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่แต่ว่าก็ยังหนีบนะที่ติดผมมาด้วยแบบนี้นะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยเอ๊ะแต่จำได้เหมือนที่สนามบินน้องหิ้วเป็นแบบอีกทรงหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อื ม ไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าที่มีแบบหลายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีแบบเปลี่ยนสายได้หิ้วได้หรือว่าเป็นคนละใบครับ
ใช่ เขาจะมีอะไหล่คนละแบบนู่นนี่นั่นคนละคอลเลกชันเอาเป็นว่าทุกคนช่วยกันส่องแล้วใครจำได้บ้างบอกแอดหน่อยว่าใบเดียวกันไหมหรือว่าแหมออกมาเที่ยวก็ต้องเปลี่ยนคอลเลกชันให้มันเหมาะกับสไตล์หรือเปล่านะ
อาใช่ๆๆ อื ม โอเคครับ
นี่ให้รู้ซะบ้างว่าแฟชั่นไอคอนไม่รู้ว่าฟาดไปกี่แสนกี่ล้านสำหรับการช้อปปิ้งร้านนี้นะแอดโปนะ
<chuckles> น่าจะหมดเครื่องปั้นดินเผาแน่ๆเลย
เดี๋ ยวดูถูกใจเครื่องปั้นดินเผามากเอาไปฝากใครอ่ะ
น้องดู สนใจนะ
เดี๋ยวใครทำกับข้าว
อื
เอ๊ล่าสุดมีบล็อกทำกับข้าวนะ
มอาจจะไป ให้น้องแชงหรือเปล่าเพราะว่า
โอ๊ยไม่ได้พูดเลยนะเนี่ย
น้องแชงเขานี่ไงเขาทำกับข้าวไงเห็นในคลิปอะ
อะไรอ่ะ อ๋อ
ทำขนมอะไรของเขาอะใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่ทุกคนคิดว่าไงคะ <laughs> ประมาณนั้นนะจ๊ะเอาวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วแบบว่าอาจจะเมาๆกันหน่อยวันนี้เพราะเมื่อคืนเห็นรูปน้องแล้วแบบตื่นเต้นดีใจมากคือแบบน่ารักจริงๆอ่ะ
เอออาจจะไปฝากน้องแชงนะครับ อื ม คือเช้ามาต้องมาโดนคอนเทนต์นี่แน่ๆนะครับ
อ่ะโอเคทุกคน morning นะคะขอให้มีความสุขเดี๋ยวตลอดทั้งวันเราอัปเดตกันจ้า
ได้ครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
บายค่ะ